ดีเนาะ มาพบกันอีกแล้วเนาะ กับช่องบ้านสาวลาว Channel เนาะ มื้อนี้เนาะ ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาท่านผู้ชมเนาะ แถบนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดนาหว่านเนาะ ส่วนหลายเนาะจะเฮ็ดนาหว่าน บ่ได้เฮ็ดนาดำเนาะ หมดทุ่งเลย มีแต่นาหว่านเบิด นี่ เฮ็ดนาหว่านเบิด บ่มีไผดำ มันน้ำอาจจะบ่เพียงพอแน่ แล้วก็บ่มีแฮงงานแน่เนาะ สาเหตุที่ว่ามาเฮ็ดนาหว่านเอานะ คันว่าชวนกันเฮ็ดนาดำหมดเนาะก็ดีอยู่ มันจะบ่มีหญ้าหลาย นาหว่านนี่หญ้าหลายแท้ๆ สบายดีหนึ่ง โอ้ พาด สบายดี สบายดี แต่ใจจะไขว่คว้า ให้เฮาใส่ประแจให้บ่ นำเพิ่มเติมผู้ดูแล เขียนตัวใดล่ะบัดนี้ บ่ได้ไลฟ์ดนละ แม่นบ่ เพิ่มผู้ดูแล การจัดการผู้ดูแล ผู้ดูแลมาตรฐาน โอ้ เฮาเฮ็ดบ่เป็นนะ บ่ฮู้สิกดใส่ตัวใด <laughs> บ่ได้มาไลฟ์ดนแล้ว หันกดแนวใด ฝนตกบ่ ว่าซั่นเด บ้านเฮาน้ำท่วมนาเฮา บ้านเฮาน้ำท่วมนา โอ้ ยังบ่แห้งหวา สิได้กินข้าวบ่บัดนี้นะ คันว่าน้ำท่วมแล้วนะ โอ้ย ฝนตกหากะเซาเนาะ มันมื้อวานนี้บ่ แดดกับมื้อนี้แหละ น้ำแก้งออกท่วมเข้านาเฮา โอ้ เฮ็ดแนวใดซั่นน่ะบัดนี้นะ สิได้กินข้าวอยู่หวา อ้าโธ่ ได้เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ ท่วมหมดเลยหวา นาพัดนั่นนะ โอ้ ปีนี้ฝนหลายเนาะ ใส่กะไดท่วมหมด นาเฮาบ่งามปานใด นาหว่านนะเด้ นี่ ขอบคุณเด้อ มาเบิ่งนานำนะ เบิ่งนานำเป็ด อันเฮาสิกดตัวใดล่ะ ผู้ดูแลนี่นะ ผู้ดูแลมาตรฐานสามารถตรวจสอบนำข้อความแชทรวมถึงช่องหรือระงับผู้ใช้จากส่งข้อความชั่วคราวได้ แม่นหยังเกาะ การจัดการผู้ดูแล สามารถจัดการที่แชทถ่ายทอดสด โอ้ เฮ็ดบ่เป็นเลย จะกดตัวใด บ่กล้ากด ว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยัง เพื่อนกุญแจ จั่งว่านี่ล่ะ ใส่ข้าวหอมมะลิว่าซั่นเด จะได้เกี่ยวบ่ว่าซั่นเด โอ้ ใส่ข้าวหอมมะลิหวา ข้าวปี ใส่ข้าวปีบ่ หรือว่าข้าวกลาง ใส่ข้าว เฮาใส่ข้าวเหนียวปีนี้นะ ปีกายนี่ใส่ข้าวเจ้า ใส่ข้าวหอมมะลิ ปีนี้ใส่ข้าวอันนั้น ชื่อข้าวหั้นแม่นข้าวหยังวะ ข้าวอันนั้นนางสาวไทยว่าซั่นเด้ เออ ฮ้อน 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 แดดฮ้อน มื้อนี้แดดดีดี แดดฮ้อนหลาย บ่ต้องกดจ้า เดี๋ยวตกเวที อ๋อ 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 โอเค โอเค ข้าวเฮาก็บ่งามปานใด แต่ว่าซื้อขี้งัวมาใส่แล้วได๋ โอ้ ข้าวกลางหวา เออ อันนี้ก็กลางคือกันนี่นะ โอ้ เฮ็ดแนวใดซั่นนะ มันทน มันมีข้าวประเภทหนึ่งแบบทนทานน้ำท่วมกว่าข้าวเซบั้งไฟบ่ เขาว่านะ ข้าวพัดหั้นข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ เห็นบ่ น้ำท่วม โอ้ คันท่วมดนมันสิตายติซั่นน่ะ คันว่ามันแดดออกแล้วเพิ่นระบายน้ำ มันสิได้กินอยู่ติเนาะ โอ้ เฮ็ดแนวใด บ่ไปถ่ายให้เบิ่งแด่หวา อันคือบ่ถ่ายไลฟ์สดให้เบิ่งแด่ มันไปบ่ได้หวา มันท่วมแฮงบ่ ท่วมแต่นาติ แถวได้ท่วมติ อันนี้แม่นนาน้าสาว อันนี้นะ มาใส่ข้าวคือกันกับของเพิ่นหั้นแหละ ข้าวกาบคือบ่งามแท้ บ่ใส่ปุ๋ย <laughs> บ่งามนะเด้ เบิ่งแม่ ข้าวเฮาบ่งาม ใส่ปุ๋ย พี่ชายใส่แล้ว ปุ๋ยแบบฉีดเอา มันบ่งามนะ เบิ่งแม่ มีแต่หญ้า นี่นะ เห็นบ่ บ่งามอีหลีเด้ บ่งามหมดทุ่งนี่แหละ สิได้กินบ่บุปีนี้นะ มันบ่งามเด้ บ่ได้มาใส่ปุ๋ยอีกนะ ใส่แต่ขี้งัว แล้วก็ฉีดปุ๋ยเทื่อหนึ่ง พี่ชายมาฉีดปุ๋ยใส่ใบมัน ไปบ่ได้ รถไปบ่ถึง น้ำท่วมทาง อู้ เนาะ ยากแท้เนาะปีนี้เนาะ ท่วมได้จักมื้อแล้ว บ่พัดบ้านอยู่แถวพุ้นนะ น้ำท่วมนาหั้นนะ มันสิได้กินอยู่บ่ คันน้ำบ่แห้งไวนะเนาะ โอ้ เสียหายแล นากาบบ่งามนะ ปีนี้นะ ได้ข้าวบ่งาม สิได้กินข้าวบ่บุนี่ เป็นเหลืองๆ ใบมันนะ สบายดี ขอบคุณเด้อ สองท่านเด้อ มีไผแด่น้อเนาะ มีสุดที่ใจจะไขว่คว้าเนาะ มีแองเจิลพาร์ทเนาะ พัดหั้นนะ แล้วมีไผตื่ม ว่าสิย่างไปสุดพุ้น บ่ได้ย่างซ้ำเด้ ว่าสิย่างไปสุดนาพุ้น ว่าสิฟ้าวเมือ แม่สิเมือเกือเป็ดเกือไก่ว่าซั่นเด้ มาเบิ่งหน่อยหนึ่ง มาเบิ่งแล้วก็สิถ่ายวิดีโอไปให้อันอ้ายเบิ่ง ให้พี่ชายหั้นนะ แล้วก็ให้แม่เบิ่งนำ รถจอดอยู่ถนน ลุยน้ำไปกะย้านงู ย้านงูหลาย น้ำท่วม โอ้ อย่าไปเด้อ ย้าน ย้าน ย้านแหละ ให้มันแห้งจักหน่อยก่อนติ จั่งไป ขี่รถกระบะไป แม่นบ่ รถโฟร์วีลน่ะไปได้เนาะ โอ้ มันน้ำท่วมแล้วมีงูหลาย อย่าไปเถาะ ย้านนะ คันว่ามีหมู่มีเพื่อนไปหลายๆ คนก็ไคแด่ เอาไม้ไปนำไล่งูเนาะ โอ้ เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้สิได้ข้าว มื้อนั้นเห็นพัดถ่ายคือว่างามๆ ข้าวนะเนาะ ไปตัดหยอกตัดหญ้านะ มาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว น้ำท่วมปุ๋ยก็จืดหมดแล้ว อันนี้ก็สิไลฟ์ประมาณ 10 นาทีแล้วสิเมือเนาะ ตำแล้วอย่าอยู่ โอ้ ค่ำแล้วอย่าอยู่ดน เออ บ่อยู่ดนดอก ย้านอยู่ เห็นเขาเจ้ามาใส่ปุ๋ยใส่หยัง มีแต่หนุ่ม มีแต่ผู้ชาย <laughs> มาผู้เดียว ผู้ย้าน แต่ว่าก็ไทบ้านหั้นแหละ ไทบ้านเพิ่นมาเบิ่งนา เพิ่นมาใส่ปุ๋ย แต่ว่าเฮาก็สิกลับเมือเฮือนแล้ว เพราะว่าแม่เฮาสิไปเกือเป็ดเกือไก่หั้นนะ ขอบคุณเด้อพัดเด้อ เป็นห่วง เป็นห่วงเฮานะเด้อ เป็น นี่แหละนา ขอบคุณหลายๆ จักหน่อยก็สิเมือแล้วแหละ กำลังย่าง ขอให้น้ำแห้งไวๆ เด้อ น้ำท่วมนาพัดหั้นเด้อ ให้น้ำแห้งเด้อ จั่งสิได้กินข้าวได้ ข้าวเจ้าหอมมะลิหั้นนะ ให้แห้งไวๆ แด่เถาะน้ำหั้นเนาะ เป็นห่วงเด้เนาะ เฮ็ดนา กำลังงาม กำลังนั้นละน้ำท่วม น้ำฝนแม่นบ่ มันน้ำแก้งหั้นมันไหลล้นแม่นบ่ มันฝนตกหนักเด้เนาะ แล้วมันละท่วมนา มันบ่แม่นอันติ บ่แม่นเขื่อนติ โอ้ คันแม่นเขื่อนเนาะ ก็บ่ค่ำปานใด ส่ำนี้แดดแฮงอยู่ตอนนี้ ขอบคุณเด้อพัดเด้อ แองเจิลพัด สุดที่ใจจะคอยคว้า ขอบคุณหลายๆ บ่ฮู้ว่าเฮาไปเบิ่ง เฮาบ่อันนั้น เฮาบ่ได้คอมเมนต์นะ เฮาไปคอมเมนต์ละ มันอันนั้นบ่ มันเห็นข้อความเฮาอยู่หวา ส่วนหลายเบิ่งแล้วบ่ได้คอมนะ ขอให้อันนั้นเด้อ ขอให้นาพัฒนาน้ำแห้งไวๆ เด้อ ให้ได้กินข้าวหอมมะลิงามๆ เด้อ ให้ได้เก็บเกี่ยวเด้อ ข้าวหอมมะลิแฮ่งเป็นราคาดีตั๊ว กินข้าวนำหยังมื้อแลง มื้อแลงหวา มื้อแลงว่าสิอ่อมหนัง ใส่หมากปี หัวปีหั้นนะ เพราะว่าเฮ็ดจี่หนังแล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วตอนจี่หนังมื้อนี้แหละ เหื่อแตกเหื่อแตน ฮ้อนหลาย หากะแล้วถ่ายคลิปแล้วก็เก็บผ้าเนาะ ซักผ้าตากผ้าเด้ มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็มาเบิ่งนา แล้วก็สิไปเฝ้าร้านขายของให้แม่ เฝ้าร้านให้ลาว แม่หั้นจะมาเกือเป็ดเกือไก่ แล้วเฮาก็เอางาน อันหยังก็ บ่แม่นงาน <laughs> หลง เอารูปซั่นดอก เอารูปไปให้แม่เบิ่ง แม่บ่ได้มา กับส่งให้พี่ชายกับหลาน เฮาบ่สบาย เป็นไข้หวัด โอ้ ไปตากฝนทางใดน้อหั้นเนาะ เป็นไข้หวัดหั้นนะ พักผ่อนหลายๆ เด้อ กินยาเนาะ แล้วก็กินยากินข้าวใส่แน่ แล้วก็พักผ่อน ไปฟ้อนไปรำทางใดช่วงนี้นะ มีกิจกรรม อันนั้น เป็นอันนั้นหวา เฮ็ดอันรวมกันกับอยู่บ้านหวา ฟ้อนหั้นนะ รำหั้นนะ เป็นอันของกลุ่มบ้านบ่ ตั้งกล้องเอาเสียงเขียดจะนาจัก 3 นาที มันบ่ได้ยินเสียงเขียดจะนาฮ้องนะ เด้ แม่นโตเขียดอยู่ว่าฮ้องอะนะ มันมีเสียงลมกันแน่เนาะเด้ เขาเจ้าได้ยินบ่ เขาเจ้าลม เขาเจ้าเซาเมื่อย เขาเจ้าพักอยู่ต้นไม้ เขาเจ้ามาเบิ่งนาใส่ปุ๋ยเขาเจ้า เฮาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เฮาจับเอาโทรศัพท์ ฟ้อนเอาความม่วน หวา เห็นเป็นทีมงานหลายซั่นดอก ว่าฟ้อนแบบว่าเฮามีกิจกรรมแล้วเฮาไปแบบเป็นของบ้านของหยังบ่ซั่นดอก แบบว่ามีงานแล้วเพิ่นเชิญไปเนาะ โอเค เฮาก็ย่างใกล้สิฮอดอันนั้นแหละ <laughs> ใกล้สิฮอดบ่อนรถจักรจอด มอเตอร์ไซค์จอดพุ้นเด้ ม่วนๆ แล้วก็แม่นแล้ว เฮาฟ้อนเฮาก็ได้ออกกำลังกายพร้อมเด้ ได้ความม่วนเบิกบานม่วนซื่น ดีแล้ว ดีแล้ว ชมเชยเด้อ ดีไวๆ เด้อ เป็นไข้หั้นนะ เซาไวๆ แข็งแฮงไวๆ คือบ่เห็นเฮ็ดคลิปอาหารลง เฮาก็ไปเบิ่ง ตอนนั้นเฮาทำขนมไส้เทียนบ่เป็น เฮาไปเบิ่งพัดทำ แล้วเฮาก็บอกพัดว่าให้เฮ็ดแบบคลิปอีกเทื่อนึง แบบว่าเฮาบ่เคยทำเด้ ว่าขนมอันนั้นน่ะ ขนมอันหยังเกาะ ตกคะน้า <laughs> ตกคะน้า ตกคะน้า พัด พัด ได้ยินบ่ บอกว่าเฮาอยากให้พัดเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดขนมอีกเทื่อนึง ขนมเทียนหั้นนะ โอ้ ชมรมผู้สูงอายุ อันนั้นอย่าลืมเด้อ เพราะว่าช่วงห่อข้าวนี่นะ หว่างหนึ่งนี่เนาะ ห่อข้าวประดับดินเนาะ คนลาวฮ้อง แล้วเฮาละเฮ็ดข้าวหนมบ่เป็น เฮาอยากเฮียนเฮ็ด เฮาละไปเบิ่งพัดเฮ็ดแนวใดแนวใดใส่มันหั้นนะ อ๋อ อสม. สตรีแม่บ้านจ้า อ๋อ ว่าอยู่ เพราะว่าเคยอยู่ใน อสม. หั้นเด้เนาะ ทำงาน อสม. เฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดข้าวหนม เฮาไปเบิ่งหั้นนะ แล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดกิน ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่บ่ วันห่อข้าวสลากนี่ วันที่ 29 นี่นะ 29 ขอบคุณเด้อ สูตรดีๆ หั้นเด้อ เฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมหั้นนะ เป็นประโยชน์หลาย เวลาเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็เข้าไปเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ สิได้ลาเวทีแล้วได้นี่ แดดฮ้อนแฮงแน่ <laughs> สิเมือละ เมือให้แม่เมือเกือไก่ ขอบคุณพัดหลายๆ เด้อ สุดแต่ใจจะไขว่คว้าเนาะ แองเจิลพัดเนาะ เพื่อนฮักเฮาเนาะ เพื่อนรัก กลับก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เราจะกลับบ้านละ ไปเฝ้าร้านขายของให้แม่ แม่จะไปเกือเป็ดเกือไก่ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อ มื้อนี้ซ้อมหนัก มื้ออื่นลำจริง ตักบาตรข้าวสารประเพณี อ๋อ บ้านเฮา อ๋อ แม่นบ่ สมพอแหละ โอเค โอเค มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นไป มื้อนี้ซ้อมหนัก มื้ออื่นลำจริง โอเค ให้ผ่านไปด้วยดีเด้อ ให้ได้ความม่วนซื่นเด้อ ลำสวยๆ งามๆ เด้อ สวยงามคือเก่าหั้นแหละเนาะ มื้ออื่นขอให้ม่วนม่วน มื้ออื่นได้ลำจริงละ ไหวอยู่บ่ล่ะ เป็นไข้นะ ไหวอยู่หวา ไหวอยู่บ่ กินยาแล้วพักผ่อนหลายๆ เตรียมตัวเตรียมใจ มื้ออื่นได้ลำจริงแล้วเนาะ จ้า จะห่อให้เบิ่งอีกอยู่ ช่วงบ่มีลำ โอเค ช่วงบ่มีลำแล้วเฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมเนาะ ขนมแบบใส่อันนั้นนะ แบบเห็นนั่นนะ โอเค ขอบคุณหลายๆ สูตรดีๆ เฮาไปเบิ่งอยู่ในช่องน้องนภัส Channel หั้นแหละ จ้า คิดฮอดคือกันเด้อ คิดฮอดคือเก่าหั้นแหละ คิดฮอดคือเก่าเด้อ คันเหงาๆ ก็โทรมาเด้อ <laughs> โทรมาหลิ้นมาคุยนำกันได้เด้อ คิดฮอด คิดฮอดเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ สิลงเวทีแล้ว โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ พัด ขอบคุณมากๆ คิดฮอดคือกัน คิดฮอดคือกัน บ๊ายบาย ไปละ กดออกแล้วเด้อนี่เด้อ